พรรคของรัฐบาลพรรคพลังประชารัฐ นะครับพรรคที่มีเสียงข้างมากฝ่ายรัฐบาลก็ไม่มีความชัดเจนในการปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์
ลาออกมาแล้วดรเอเนี่ยเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดของพรรคประชาธิปัตย์ ผมย้ำนะเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดประชาธิปัตย์เดินยุทธศาสตร์ทางการเมืองผิด ในเรื่องของการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานคร นะครับตอนนี้เกม เคลียร์เกมให้เรียบร้อยนะครับรัฐบาลต้องเคลียร์เกมจับมือกันให้มั่นจับมือกันไม่มั่นเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพไม่เกิดและเกมจะเห็นได้ชัดจะต้องเห็นว่ารัฐบาลจับมือกันได้ไหมไม่ว่าจะเป็นชุมพรสงขลาและเขตเลือกตั้งซ่อมในกรุงเทพมหานครถ้าจับมือกันได้การเลือกตั้งกรุงเทพมหานครก็จะเกิดขึ้นถ้าจับมือกันไม่ได้ตกลงกันไม่เรียบร้อย เลื่อนการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครออกไปอย่างไม่มีกำหนดนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะรับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจคงหนีไม่พ้น เรื่องการเลือกตั้งตอนนี้ก็น่าจะลงตัวแล้วนะครับสำหรับคู่แข่งต่างๆที่เกิดขึ้นทั้งในสงขลานะครับในกรุงเทพมหานครแล้วก็ในเขตเลือกตั้งที่กปปส.ถูกพ้นจากตำแหน่งก็ตอนนี้ลงตัวกันแล้วไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับแล้วก็สู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
คือก่อนอื่นนะครับผมผมในฐานะคนหลักสี่ขนาดแท้นะ นะครับขอพูดอย่างนี้หนึ่ง การเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยแม้หนึ่งเสียงของพรรคไทยภักดีเข้าไปได้ ไม่ใช่หนึ่งเสียงที่ไร้สาระนะครับ มีความหมายมาก คือความหมายก็คือว่าหนึ่ง พรรคการเมืองขณะนี้เนี่ยผมก็พูดตรงๆว่ามีพรรคไทยภักดีเนี่ย ที่มีความชัดเจนที่สุดในเรื่องการปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์แล้ว วันนี้ผมไม่เห็นเลยพรรคการเมืองในสภา ที่มีความชัดเจนชัดเจนอย่างนี้แม้ พรรคของรัฐบาลพรรคพลังประชารัฐ นะครับพรรคที่มีเสียงข้างมากฝ่ายรัฐบาลก็ไม่มีความชัดเจนในการปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ จงรักภักดีครับแต่ว่า ความความเป็นรูปธรรมความชัดเจนในการปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่ชัดเจน นะครับส่วนใหญ่จะเป็นพรรคโลกสวย เพราะฉะนั้นการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ย หัวใจสำคัญมากข้อหนึ่ง จงรักภักดีต้องชัดเจนในเรื่องการปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ จงรักภักดีแบบโลกสวยมันปกป้องไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้น ผมพูดตรงๆผมไม่ได้สมาชิกพรรคไทยภักดีนะ แล้วก็ไม่ใช่นายทุนพรรค ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ในทุกพรรค นะครับถ้าผมเป็นแต่ถ้าผมเป็นหัวคะแนนให้ได้เนี่ย ผม ผมไม่เต็มที่กับพรรคไทยภักดีเลย นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเรามีพรรคการเมือง ของประชาชนปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์การปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ผมขอเรียนอย่างนี้นะครับ จะปกป้องแบบโลกสวยไม่ได้นะครับ มันต้องชัดเจนเท่านั้นนะครับมา กลางๆซ้ายๆขวาๆไม่ได้ต้องชัดเจน นะครับขอพูดคำนี้วันนี้พรรคไทยภักดีคือพรรคความหวังของ คนจงรักภักดีที่จะปกป้อง สถาบันพระมหากษัตริย์นะครับอันนี้มีความชัดเจนมากเพราะฉะนั้น อย่าเรียกว่าเจ้าที่เลยนะครับไม่ต้องมาขอคะแนน ให้หมด นะครับ
เพราะฉะนั้น เราทำได้ทุกเรื่อง ใช้เวลาสั้น เราก็คิดว่าเราหาเสียงด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรม แล้วก็ไม่ซื้อเสียง นะครับ เราไม่ต้องการเป็นโจรมาดูแลเขตพื้นที่หลักสี่ เราไม่ต้องการซื้อเสียงเพื่อให้ได้เป็นสสในเขตหลักสี่เขาไม่เรียกว่าสสเขาเรียกว่าโจร นะฮะพอพอ
บอกอะไรกับพี่น้องที่ใช้สิทธิ์เลือกตั้งในเขตหลักสี่จตุจักรอะไรบ้างครับที่จะเลือกพรรคพลังประชารัฐนะครับ
อ๋อค่ะก็พรรคประชารัฐนะคะก็เป็นพรรคที่อยู่เคียงข้างประชาชนมายามวิกฤตยามเดือดร้อนนะคะเราก็ช่วยเหลือเยียวยาประชาชนนะคะในเรื่องปากท้องเป็นหลักนะคะในตอนนี้ซึ่งเป็นความต้องการด่วนของประชาชนนะคะส่วน การเลือกสสเขตหลักสี่นะคะก็ขอให้ท่าน เขตหลักสี่จตุจักรนะคะขอให้ท่านเลือกคนที่ทำงานจริงนะคะเข้าถึงได้ทุกเวลานะคะแล้วก็สามารถจะเป็นกระบอกเสียงให้ท่านในทุกๆเรื่องนะคะแก้ไขความเดือดร้อน
จตุจักรมีเรื่องอะไรบ้างอะคะ
ครับผมเรื่องด่วนเร่งเร่งรีบตอนนี้เลยนะครับก็คือทุกคนรู้อยู่แล้วว่าโอมิครอนกำลังระบาดและคาดว่าจะครอบคลุมในประเทศในปีนี้เพราะฉะนั้นหลักสี่เนี่ยมีผู้สูงอายุเป็นจำนวนมากและมีประชากรที่ค่อนข้าง แออัดปานกลางเพราะฉะนั้นต้องหาทางที่จะทำให้ประชากรในหลักสี่และจตุจักรเนี่ยได้รับวัคซีนเข็มกระตุ้นหรือใครที่ยังไม่สามารถฉีดครบสองเข็มก็ต้องหาทางจัดการให้ประชาชนในท้องที่ได้รับวัคซีนเพื่อที่ถ้าเกิดการระบาดอย่างน้อยก็จะได้ไม่มีอาการแล้วก็สามารถที่จะดูแลตัวเองได้ในระดับหนึ่งครับ
รวมใจแล้วลุกขึ้นมา พวกเราจะกล้าไปด้วยกัน ไม่ใช่ดีแต่พูดไม่ใช่แค่ฝันเรามาเพื่อลงมือทำ
เที่ยวนี้อยากกลับมาอีกทีมาลงเขตบ้านเราเนี่ยก็อยากจะเห็นระบบระบายน้ำทางย่อยและคลองเนี่ยมันเต็มเต็มประสิทธิภาพปีกว่าผมว่าจะเน้นเรื่องนี้เป็นหลักเลยผ่านมากี่สสในช่วงนี้รวมรวมถึงก่อนหน้านี้เนี่ยผมว่าเขาไม่ได้กล้าไปเจรจาก็จะใช้ ความกล้าในการไปเจรจาทั้งสองฝั่งยุติความขัดแย้งสักทีครับ
เขตเลือกตั้งซ่อมฮะซึ่งมีทั้งหมดสามเขตฮะสงขลาชุมพรแล้วก็เขตเก้ากรุงเทพมหานครแถวย่านหลักสี่ก็จัดให้มีการเลือกตั้งซ่อมนะครับการเลือกตั้งซ่อมในกรุงเทพมหานครก่อนนะครับก็มีพรรคการเมืองต่างๆฮะ มามากมายเลยนะที่มาลงทำการแข่งขันนะครับเพื่อไทยก็จะชิงตำแหน่งเขตพื้นที่นี้คืนมาให้ได้มั่นใจว่าจะชนะ นะครับส่วนพรรคกล้าพรรคของหมอวรงค์ นะครับแล้วก็พรรคของพี่เต้นะฮะเต้มงคลกิจก็มีการส่งลงสมัครเข้าเลือกตั้งอย่างเต็มรูปแบบ นะครับแต่ละฝ่ายก็ใช้กลยุทธ์ในการต่อสู้ขณะเดียวกันเต้ก็บอกว่ามีการรายงานว่ามีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงเกิดขึ้น นะครับแต่ที่น่าสังเกตและน่าสนใจคือพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็พรรคร่วมรัฐบาลทั้งหมดไม่มีการส่ง นะครับผู้สมัครลงทำการแข่งขันในเขตเลือกตั้งที่เก้านี้นะครับในเขตหลักสี่หลังจากศิระเจนจาคะนะครับถูกศาลรัฐธรรมนูญชี้ให้พ้นจากการดำรงตำแหน่งสสและให้คืนเงิน นะครับหลังจากนี้ก็เข้าสู่กระบวนการการเลือกตั้ง นะครับก้าวไกลก้าวหน้าอะไรเนี่ยก็จัดให้มีการส่งผู้แทนของตนเองเข้าสู่กระบวนการเลือกตั้ง นะครับในขณะที่ชุมพรและสงขลานะฮะพลังประชารัฐก็ลงอ่ะแต่ตอนนี้ค่อนข้างจะลงตัวเพื่อไทยก็จัดให้มีการลงแล้วก็แข่งขันในพื้นที่ดังกล่าวร่วมประเด็นที่น่าสนใจรัฐบาลเขาตกลงกันได้หรือยัง นะครับถ้าตกลงกันไม่ได้งานนี้มีแววเสียตำแหน่งสสไปทั้งสามตำแหน่งและ จะเดือดร้อนยาวถึงผู้ว่ากรุงเทพมหานครด้วย ในเชิงงานสังเคราะห์ดูจาก เขตสี่ ขออภัยเขตเก้ากรุงเทพมหานครนะครับเขตหลักสี่นะเขตหลักสี่ ตอนนี้ประชาธิปัตย์ก็ไม่ส่งลงภูมิใจไทยและพรรคร่วมรัฐบาลต่างๆก็ไม่ส่งลงนั่นสะท้อนให้เห็นว่ารัฐบาลเขาตกลงกันได้ละ นะครับในเขตเลือกตั้งนี้ นะครับ ก็มีพรรคไทยพรรคดีมีพรรคกล้ามีพรรคเพื่อไทย นะฮะมีพรรคก้าวไกลที่เป็นแคนดิเดตมีพรรคไทยศรีวิไลที่เป็นแคนดิเดตเข้าชิงทำการแข่งขันแต่ ปลายยกและเข้าสู่โค้งสุดท้ายนะครับคะแนนเนี่ยยืนยันฟันธงนะครับที่เหลือเป็นแค่ตัวแปร ตัวแปรต้นที่จะสู้กันก็จะมีสองพรรคการเมืองคือพลังประชารัฐ และก็ในส่วนของ เพื่อไทยเท่านั้นพรรคการเมืองอื่นก็เป็นคงเป็นไม้หรือผู้ว่ากรุงเทพมหานครหรือไม่นั่นหมายความว่าเขตหลักสี่เขตชุมพรเขตสงขลาที่มีการเลือกตั้งซ่อม รัฐบาลต้องตกลงกันให้ได้ นะครับและการเลือกตั้งซ่อมในกรุงเทพมหานครคือการเป็นการทดสอบ นะครับในกรุงเทพมหานครว่า พร้อมไหมความพร้อมมีไหมถ้ามีก็จัดให้มีการเลือกตั้งผู้ว่านะครับซึ่งแน่นอนนะก็อยากจะส่งสุกลทีเข้ามา ก็สุคนธีก็อย่าเพิ่งลาออกจากการเป็นรองผู้ว่าแล้วกันใจเย็นๆรอไปก่อนยังใช้เวลาอีกนานการเมืองยังใช้เวลาอีกนานยังต้องผ่านกระบวนการทดสอบไปก่อนก่อนหน้านั้นคนก็บอกโอ้ยมีการเลือกตั้งผู้ว่าโน่นนี่นั่นคนนั้นก็จะมีคะแนนเสียงดีดีดี ด็อกเตอร์เอก็จะมาชัชชาติก็จะมาจะลงเลือกตั้งกัน ผมเรียนหุ้นส่วนไว้แล้วนะ บอกว่าในเชิงงานสังเคราะห์มันจะเข้าสู่การเลือกตั้งสสให้เสร็จก่อนโดยเฉพาะการเลือกตั้งซ่อม ไม่ใช่เขตเดียวนะทั้งสามเขต แหมตอนนี้เป็นไงฟลุกไหมประกาศให้มีการเลือกตั้งซ่อมทั้งสามเขตไปก่อน นะครับส่วน การเลือกตั้ง ผู้ว่ากรุงเทพมหานครต้องดูผล จากสามเขตนี้ ว่าหนึ่งเขตที่สำคัญคือหลักตัวแปรต้นคือรัฐบาลตกลงกันได้หรือเปล่า ถ้าตกลงกันได้ จัดให้มีการเลือกตั้ง ตกลงกันไม่ได้ เลื่อนไปก่อน ไม่ต้องเลือกตั้ง ผู้ว่ากรุงเทพมหานครเอาว่ากันง่ายๆ นี่คือหลักยุทธศาสตร์ของชาติ ที่ผ่านมามันฟลุกนะฮะที่ไม่จัดการเลือกตั้งซ่อมสามเขตทั้งที่ว่าเลือกตั้งซ่อมมันมาทีหลังนะผู้ว่าต้องมาก่อนนะตอนนี้ก็เลื่อนไป นะครับตอนนี้แคนดิเดตเป็นยังไงทำโพลมา หกเจ็ด ครั้งชัชชาติอันดับหนึ่งนะฮะแต่ที่น่าสนใจคือที่ผ่านมาชัชชาติเคยทำผลงานอะไรให้กับประเทศไทยหรือทำผลงานอะไรให้กับคนกรุงเทพมหานครและชัชชาติมีสกหรือไม่เอ๊ะ ไปไปมามาชัชชาติไม่เคยมีผลงานอะไรเลยที่สำคัญที่น่าสนใจไปมากกว่านั้น นะครับชัชชาติไม่มีสกเลยเออแต่คะแนนนิยมมาดีแปลกดีเนอะนะครับเอาละเดี๋ยวไว้มาเล่าให้ฟังแล้วกันเรื่องนี้มันลึกซึ้งสลับซับซ้อนหยอกย้อนกลอุบาย อย่างไรก็ตามสุคนธีอย่าเพิ่งลาออกนะรอก่อนใจเย็นๆนะครับส่วนที่ลาออกมาแล้วดรเอเนี่ยเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดของพรรคประชาธิปัตย์ ผมย้ำนะเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดประชาธิปัตย์เดินยุทธศาสตร์ทางการเมืองผิด ในเรื่องของการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานคร นะครับตอนนี้เกม เคลียร์เกมให้เรียบร้อยนะครับรัฐบาลต้องเคลียร์เกมจับมือกันให้มั่นจับมือกันไม่มั่นเลือกตั้งกูว่ากรุงเทพไม่เกิดและเกมจะเห็นได้ชัดจะต้องเห็นว่ารัฐบาลจับมือกันได้ไหมไม่ว่าจะเป็นชุมพรสงขลาและเขตเลือกตั้งซ่อมในกรุงเทพมหานครถ้าจับมือกันได้การเลือกตั้งกรุงเทพมหานครก็จะเกิดขึ้นถ้าจับมือกันไม่ได้ตกลงกันไม่เรียบร้อย เลื่อนการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครออกไปอย่างไม่มีกำหนดนั่นเองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า พวกเราล้วนพงเผ่าศิวิไล เพราะฉะนั้นชวนกันยินดีเปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยแดนดินพื้นใหญ่มิใช่ทาสเขา
ก่อนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พลีเลือดเนื้อแลกเอา รบรบรบไม่หวั่นใคร มอบความเป็นไทยให้พวกเราแต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อนแน่นอนเนื้อและเลือดพลีไป เพราะฉะนั้นเราควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะอยากเห็น
อยากแค้นเคยกู้แดนไว้อย่างบากบั่น ก่อนนั้นเคยแตกสานซ่านเส้น แม้กระนั้นยังร่วมใจ ช่วยกันรวมไทยให้ร่มเย็น บัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุขเรื่อยมา
อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่บุรพา ทุกทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส
บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดพอง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงเทิดธงไปรงให้เด่นไกลชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้าน เมืองนอง
อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดพอง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงเทิดธงไตรรงให้เด่นไกลชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน